มาเรียนต่อกันที่วรรณยุกต์ของภาษาจีนนะคะ วรรณยุกต์คืออะไรคะเหล่าซือ วรรณยุกต์ก็คือเหมือนไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวาของภาษาไทยนั่นแหละค่ะ แต่ของภาษาจีนเขียนไม่เหมือนของภาษาไทยนะคะ มาดูกัน ของภาษาจีนจะเขียนแบบนี้ นี่ มาดูกันที่เสียงแรก เสียงแรกคือ อันแรกนะคะ คือ ยินผิง เป็นเสียงสามัญ เสียงสามัญก็คือเสียงที่ไม่ได้ผันเสียงอะไรเลย อย่างภาษาไทยสมมุติเราจะผันเสียงคำว่า เปาใช่ไหม เปา ปอเอาเปา ไม้เอกเป่า ไม้โทเป้า ไม้ตรีเป๊า ไม้จัตวาเป๋า ไอ้เสียงที่เป็นคำว่าเปา คือเสียงที่ยังไม่ถูกใส่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ก็คือเรียกว่าเสียงสามัญ เป็นเสียงที่ยังไม่ได้ผัน ภาษาจีนก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเห็นตัวขีดขีดเดียวอย่างนี้ ให้นักเรียนจำเลยว่า อ๋อ อันนี้เป็นเสียงที่ไม่ต้องผัน สะกดยังไงอย่างนั้นเลย มายกตัวอย่างกันหนึ่งคำเนาะ นี่คำนี้นักเรียนน่าจะเคยเห็นกัน ทา อ่านว่าทา เพราะว่าตัว T กับตัว A มาดูตัว T คืออะไรคะ ตัว T คือเธอ ตัว A คือ R คือพยัญชนะกับสระมาผสมกัน เธอบวก R เท่ากับเธออาทา แล้วก็เป็นเสียงสามัญไม่ต้องผันเสียงก็เป็นทาอย่างนี้ได้เลย มาต่อกันที่เสียงที่สอง เสียงที่สองคือเสียงนี้ เรียกว่าเสียงหยางผิง หยางผิง เสียงหยางผิงเป็นเสียงจัตวา จัตวาอย่างนี้ค่ะ เป็นเสียงจัตวาเนาะ มาลองดูกัน ลองดูตัวอย่าง เอาคำว่าอะไรดีนะ เอาคำว่านี้ดีกว่า ถงเสวียดีกว่า มาลองดูคำนี้ คำว่า ถง เห็นไหมคะ พยัญชนะเสียงที่สอง มาแยกกัน หนึ่ง T อ่านว่าเธอ อันนี้อ่านว่าอง เธอองบวกกันเท่ากับธง และอันนี้เป็นเสียงอะไรนะ เมื่อกี้นี้ที่เหล่าซือบอกไป ใช่แล้ว เป็นเสียงจัตวา เธอองธง ไม้จัตวา ถง โอเคไหมคะ เข้าใจไหม โอเค มาต่อกันเลยที่เสียงที่สาม เสียงที่สามเนาะ เสียงที่สามคือตัวนี้ ปึ๊บ ตัวนี้เรียกว่าเสียงฉ่างเซิง สางเซิง เป็นเสียงไม้เอกค่ะ เป็นเสียงไม้เอก มาลองดูตัวอย่างกันสักหนึ่งคำ เราซื้อคำนี้ดีกว่าง่ายๆ ทุกคนเคยเรียนอยู่แล้ว มาแยกตัวสะกดกัน อันนี้ตัว N อ่านว่าเน ตัว I อ่านว่า e เน e บวกกันเท่ากับนี แล้วก็มีวรรณยุกต์ตัวนี้ เป็นเสียงเอก ไม้เอกนั่นแหละค่ะ เป็นเสียงไม้เอก เนอีนี ไม้เอกนี จริงๆมันต้องอย่างนี้ โอเค คำนี้ก็จะอ่านว่า เนอีนี สั่งเซินหนี อย่างนี้เนาะ มาดูเสียงสุด เสียงต่อไป เสียงต่อไป คือเสียงนี้ ฟึบ อ่านว่า ชี่เซิง ชี่เซิง เป็นเสียงไม้โทค่ะ เสียงไม้โท มาลองดูกันเนาะ ยกตัวอย่างคำไหนดีนะ คำนี้ละกัน นักเรียนน่าจะรู้ เสี่ยที่มาจากคำว่าเสี่ยเสี่ยนะคะ มาแยกตัวสะกดกัน ตัว x อ่านว่าอะไร ตัว x อ่านว่า c บวก ie อ่านว่า เอีย c เอีย เซีย ไม้อะไร อันนี้ไม้อะไร ไม้โท เซีย เซีย ไม้โท เซีย เท่ากับ คำนี้ก็จะอ่านว่า เสีย ถูกต้องค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้จบแค่4เสียง อุ๊ย ขอโทษค่ะนักเรียน มันไม่ได้จบแค่4เสียง มาดูเสียงสุดท้ายกันและ เสียงนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะ มา เสียงนี้ไม่มีเสียง คือไม่ต้องใส่เสียงบนพินอินนะ อย่างเช่นคำนี้ นักเรียนเคยเห็นแน่นอนคำนี้ เมิน ที่แปลว่าพวก เห็นไหมคะว่าเมินเขาเขียนแค่นี้ เขาไม่มีอะไรใส่อยู่บนนี้เลยใช่ไหม เพราะว่ามันคือสระเสียงเบา มันคือเสียงเบา เวลาเราอ่านคำว่าเมิน เราก็จะไม่อ่านว่าเมิน เมิน เมิน อย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะอ่านว่าเมิน เมิน ออกเสียงแค่นิดเดียว เหมือนแบบเสียงแผ่วๆ เมิน เมิน อย่างนี้ค่ะ โอเค ครบแล้ว 5 เสียง มาทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่ง มีเสียงที่1 เสียงที่2 เสียงที่3 เสียงที่4 เสียงแรกเป็นเสียงสามัญ คือเสียงที่ยังไม่ได้ผัน แล้วก็เสียงที่2 เป็นเสียงจัตวา เสียงที่สามเป็นเสียงเอก เสียงสุดท้ายเป็นเสียงโท โอเค แล้วก็เสียงท้ายที่สุดคือเสียงอะไรคะ เสียงเบา เพราะว่ามันไม่ต้องใส่เสียงอะไรเลย แล้วก็อ่านเบาๆ โอเคไหมคะ ห้าเสียงนี้จำให้ได้นะ อ่ะ แต่ว่านักเรียนก็งง เหล่าซือคะ แล้วไอ้พวกวรรณยุกต์พวกเนี้ย ไอ้พวกยิ่นผิง หยางผิง สั่งเซิง ชี่เซิงเนี่ย มันจะเอาไปวางตรงไหนของพินอินใช่ไหม มาดูกัน อ่ะ นักเรียนยังจำสระเดี่ยวได้ไหม สระเดี่ยวที่เราซื้อบอกให้ไปท่อง R O E I U U เออ ให้นักเรียนเรียงตามลำดับเลย อ่ะ มาดู อ่ะ อันนี้คืออันดับที่ 1 อันนี้คืออันดับที่ 2 อันดับที่ 3 อันดับที่ 4 อันดับที่ 5 อันดับที่ 6 อันดับที่ 7 มา เรามาลองยกตัวอย่างกันหนึ่งคำเนาะ มาลองยกตัวอย่างคำนี้ คำว่า how H A O อ่ะ how เสียง 3 ใช่ไหม คือเสียงนี้ เสียงนี้ เราจะเอาเสียง 3 เนี้ยใส่ตรงไหนดีล่ะ ระหว่าง A กับ O เราต้องใส่ที่สระนะคะ ใส่ตัวไหนดี เราก็มาดูกันที่ตรงนี้เลย เราซื้อบอกแล้วว่าให้ใส่ที่ลำดับที่ 1 ตามลำดับเลยค่ะ ถ้ามีตัว A ก็ให้ใส่ตัว A เป็นอันนี้ก็จะอ่านว่า how โอเคไหมคะอ่ะ ถ้ายังงงอยู่มาลองดูกันอีกสักตัวหนึ่ง มาดูคำว่าอะไรดีนะ คำว่าเสียละกัน นี่คำนี้ โอ้ยได้เห็นบ่อยแน่ๆคำนี้นะคะ จงซันเสวยเซี่ยวไง นี่เสีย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 งสองนะคะ คือเสียงนี้ เราจะเอาเสียงนี้ใส่ตรงไหนดีล่ะ เพราะมีทั้งตัว U ทั้งตัว E เลย อ่ะ เราก็มาดูกัน R O E I U U อันไหนมาก่อน ใช่ค่ะ ตัว E มาก่อนตัว U นะ เพราะตัว U อยู่ที่หลังตรงนี้ใช่ไหม เราก็ใส่เสียงอันนี้ลงไปที่ตัว E เลยค่ะเฉวยคำนี้ก็จะอ่านว่าเฉวยอย่างนี้นะคะ เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไง ก็ทักมา